บ้านหลังนี้ได้ข่าวมีการฆ่ากันตายเกิดขึ้นอยู่อะ โอ้ กลางวันยังสยองเลย ไม่รู้มันตายตรงไหนนะ แต่ว่ามีมีมี เป็นก็ปล่อยร้าง เคาน์ตรงเคาน์เตอร์ นี่ไง ว่าตรงนี้แน่เลย มันจะเหลือแล้วนี่ รอยวงรอยวาด นี่อะไรวะข้างในวะ มืดยุงก็เยอะด้วย นี่มาดูแบบปลดปลอด มาดูแบบปลดแหกปลดแหกก่อนตอนกลางวันเนาะ ก็เสียวอยู่นะ เหี้ย ขยับขยับได้ขยับได้ ตอนกลางวันยังน่ากลัว แล้วมันเป็นอะไรวะทำไมเขาต้องทำอย่างนี้วะ ทำไมต้องทำเป็นโรงๆเป็น อะไรอย่างนี้ ยุงเยอะด้วย เขาเขายิงกันตายเลยนะ ยิงตายอยู่ในนี้แหละ ที่นี่ก็เลยถูกปล่อยร้างไปเลย อันนี้ขนาดมากลางวันกูยังหลอนนะเนี่ย กลางคืนจะขนาดไหน สวยๆๆบรรยากาศดี บรรยากาศแบบ ถ้ามาแบบไม่ได้เนี่ยโดนแน่ ข้างบนเนี่ย ข้างบนน่าขึ้นไปว่ะ แต่ไม่รู้จะขึ้นยังไงเนี่ย มันมีบันไดด้วยหรอ มีบอกว่า เนี่ยมีมีประวัติแน่นอนตรงนี้ จะไม่บอกว่าที่ไหน แล้วก็โผล่มาพรวดพลาดกูช็อกตายพอดี แต่ยี่ สักไก่ ส้นตีนส้นตีนตัวเอง โอ้โห แล้วข้างบนทำไมมันเป็นอย่างนั้นวะ จะบอกง่ายนี่ทะลุออกทางเมื่อกี้เอา เออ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  ค่อนข้างซับซ้อนนั่นเนี่ย หูลื่นด้วย ไอเราก็หวังว่าจะมีบันได แต่ก็คงจะได้แค่หวังนั่นแหละ ไม่น่าจะมีบันไดขึ้นหรอก โอเคเดี๋ยว เดี๋ยวคราวหลังเรามากันคืนกันดีกว่า อันนี้มาสำรวจก่อน ดูลู่ทางก่อน ดูแบบ เวลานั้นเราก็สับออกทางโน้นเลย นั่นคือรถที่จอดข้างนอก สับได้แบบ รวดเร็ว เราต้องมูฟได้ให้เร็ว หรือผีหักคอของชิบหาย ไม่รู้ว่าไอ้ถ่ายถ่ายมันนี่ติดอะไรมาบ้างนะ โอเค เดี๋ยวคราวหลังเรามาเจอกัน